Giff News สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมการุณชังประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยครับในรายการ Giff News ครับ
ค่ะ
คุณลัคนาครับ
ค่ะ
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
ดูน่ากลัวนะ
ดูน่ากลัวนิดนึงอ่ะ
วันนี้มาแนวน่ากลัวนะ
นั่นน่ะสิทำไมถึงมีอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่คือวันนี้คุณผู้ชมครับก็ไปอ่าน แมกกาซีนอ่านนิตยสารมาไปเปิดเว็บไซต์มาเขาบอกงี้ฮะเขาบอกวันนี้เนี่ยในเรื่องของภาวะของความเครียดของคนเราหรือ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้คนเราเครียดเยอะ
อารมณ์เนี่ยมันทำให้เกิดโรคได้มากมายเลยนะครับ
อืม
จริง
ยังไง
อันนี้เรื่องจริง
น่ากลัว
น่ากลัวแล้วนะ
อันเนี้ยมีอารมณ์ละ
อันนี้มีอารมณ์นะฮะอารมณ์ก่อโรคได้ครับยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าการแพทย์แผนปัจจุบันมีการศึกษาพบว่า
ค่ะ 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 อืม
80% ทีเดียวครับของอาการเจ็บป่วย
ค่ะ
มันมาจากปัญหาทางจิต
แปลว่าอะไร คิดเองว่าเป็นหรือว่า
ถูกคือ
เครียดแล้วส่งผล
เครียดแล้วมันส่งผลเยอะแยะไปหมดเลยครับการที่เรารักษาอาการเช่นบางคนบอกว่าทำไมปวดศีรษะ
โอ้ อืม
ทำไมฉันเป็นไมเกรน
ก็ไปรับประทานยาแก้ปวดศีรษะ
มันไม่หายไง
เออเพราะมันไม่ได้ปวดศีรษะเพราะปวดศีรษะไง
อ้าว ใช่บางคนบอกว่าทำไมเป็นแล้วไม่หายสักทีทานยามากขนาดไหนหรือรักษาอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
ทำไมกลายเป็นโรคประจำตัวที่มันไม่หาย
เหมือนอย่างนี้ไหมคุณที่เขาบอกว่าเครียดลงกระเพาะอ่ะ
เดี๋ยวนะอย่างนี้คือชี้มาคืออะไร
เหมือนแบบท้องอืดอ่ะเพราะความเครียด
อา ใช่
คนก็คิดว่าเป็นแผลในกระเพาะไปรับประทานยาธาตุนู่นนี่นั่นไม่หายเพราะไม่ได้เป็นโรคกระเพาะไงเป็นโรคเครียด
อืม อา อืม ครับ ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมอืม
จริงๆแล้วเนี่ยอาการแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะส่งผลแล้วมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าเป็น กงกรรมกงเกวียนนะ
หมุนเวียนเป็นวงจร
เรื่อยๆแบบนี้นะครับเป็นวัฏจักรของเขาไปครับ
ค่ะ อืม
นะครับการดูแลตัวเองเนี่ยนะครับมันส่งผลที่ดีมากๆทีเดียวนะครับเช่นบางคนบอกว่าเป็นเบาหวานเป็นความดันนั่นนะครับดูแล้วไม่น่าจะมี
ค่ะ อืม วันหายเออ
โอกาสที่จะหายอะไรแบบนี้นะฮะ
พวกนี้เป็นโรคประจำตัว
ใช่ครับแต่อารมณ์เนี่ยมันส่งผลกับโรคได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับทางการแพทย์แผนจีน
อืม
ทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยบอกว่างี้ครับเน้นไปที่อารมณ์ถ้าอารมณ์ของเราเนี่ยบางคนทำงานโดนเจ้านายตำหนิบ่อยๆบางคนมีครอบครัวอยู่ที่บ้านโดนภรรยาตำหนิบ่อยๆ
อยู่บ้านเมียด่าออกมาจ่าจะ
<laughs> เครียดไหม
<laughs> เครียดมาก
เครียด
เครียด
นะฮะเพราะฉะนั้นนั่นนะครับแล้วไม่ได้เกิดการตอบโต้คุณเคยดูหนังไทยยุคโบราณไหมฮะ นางเอกเนี่ยโดน นี่ไม่ได้นอกเรื่องนะ
ทำไมโหดอ่ะ
นางเอกเนี่ยโดนตัวร้ายเนี่ยด่าตลอด
เก็บกด
เก็บกดนะฮะโดนพระเอกตำหนิอีกต่างหาก
เก็บกด
กลับไปบ้านเนี่ยโดนแม่ของตัวร้ายเนี่ยตำหนิอีกต่างหาก
ดิฉันอยู่ยุคนั้นไม่ได้อ่ะ
แต่ character เรียบร้อยไง
เออต้องอดทน
อดทนไหม
ค่ะ
เป็นโรคกระเพาะเยอะนะ
หรอ
นะฮะ
เครียดลงกระเพาะอย่างเงี้ยเหรอ
เครียดไงทำให้เกิดความดันได้นะครับแบบนี้นะครับอารมณ์แบบนี้เนี่ย
อืม
แนะนำว่าบางทีเนี่ยเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อเรอ
บางคนไม่เข้าใจนะคิดว่าตัวเองไม่สบายเป็นโรคพวกทางเดินอาหารแต่จริงๆแล้วมันมาจากความเครียด
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วลมที่เกิดจากการทางเดินอาหารเนี่ยนะครับสามารถแทรกซึมไปตามอวัยวะต่างๆได้ด้วยนะ
ค่ะ เออ
กล้ามเนื้อ
อืม
นะครับเช่นอยู่ดีๆก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบ่อยๆ
ค่ะ
เคยเป็นไหมบางคนบอกโอ้โหทำไมต้นคอมันล้ามันหนักมันเหนื่อย
ใช่ยิ่งเวลาเราเครียดเราทำงานหนักๆนะ
สังเกตเวลาที่เครียดมากๆแถวๆต้นคอนะคุณ
ปวดทันที
มันปวดไปหมด
ค่ะ
แล้วเวลาไปหาหมอนวด หมอนวดกดบอกนี่เครียดมาใช่ไหมเนี่ย
เขาทราบเลยเรายังไม่ทราบเลย
เรายังไม่รู้
เรายังไม่รู้ตัวเองเลยนะคะ
ครับ
เออเป็นได้เหมือนกันนะเขาบอกว่าเวลาโกรธกับใครสักคนหนึ่งค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเราจะเครียดมากนะทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งอะเขาบอกว่าหลังจากเราทะเลาะปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ
รู้สึกเหมือนมีลมในกระเพาะอาหารรู้สึกเครียดรู้สึกปวดหัวไม่อยากคุยกับใครเลย
ครับ อย่างที่มีคนบอกไงโกรธคือโง่
โมโหคือบ้าน่ะแต่พอทันทีที่เราระบายอารมณ์โกรธตรงนั้นออกมา
ใช่ไหม ครับ
บางทีด้วยการ ฟังแล้วตลกนะคุณด้วยการเรอหรือผายลม
อืม เดี๋ยวนะ <laughs> คือถ้าโกรธกับใครให้เรอหรือผายลม
จะหาย
<laughs>
ก็เขาบอกว่าเนี่ยแพทย์แผนจีนเขาศึกษามา
เออ อืม
ว่าต้องมีการเขาเรียกว่าระบายอารมณ์ออกบ้างเออต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรอะผ่อนคลายอะเออต้องมีการเอาออกบ้างอะ
ครับ อืม หรือบางคนถ้ามันไม่เรอมันไม่ผายลมหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะไปหากีฬาเล่นซะ
ดีกว่านะ
ดี
ดิฉันว่ามานั่งบิวให้ผายลมหรือเรอนี่มันลำบากไปเล่นกีฬาดีกว่า
ครับเพราะฉะนั้นนะครับอารมณ์โกรธกลัวเศร้าวิตกกังวลจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับแต่สถานการณ์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีว่าเราควรจะแสดงออกอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นหรือจัดการอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอย่างไรนะครับ
เออ ธรรมดาของมนุษย์ค่ะ ให้มันสมควร
ใช่แต่ที่สำคัญครับอย่าเก็บเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แสดงออกมาบ้างเล็กน้อยนะอย่าเกินไป
โทรหาเพื่อนก็ได้
ได้ปรึกษากับเพื่อนนะครับปรึกษากับคนที่เขาเข้าใจเราหรืออยากปรึกษากับคุณลัคนาก็ได้แก่ว่าง
อืม ค่ะ โทรหาเบอร์คุณการุณได้เลยนะคะ
เอาละครับสำหรับวันนี้ครับก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันครับผมการุณชังประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.